สวัสดีครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งห้าเก้านะครับ มี ยี่สิบ รายการนะครับ กับพระสวยๆนะ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี่เลยนะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทฟรีเก็บ เงินปลายทางนะครับ ผมจะลงคลิปทุกตีสี่ถึงตีห้าแล้วก็รอบที่สองก็คือบ่ายสองถึงสามโมงเย็นนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจและติดตามให้ด้วยนะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งเลย รายการที่หนึ่งของ อี พี ที่หนึ่งห้าเก้านะครับ เป็นปิดตานะครับ คุกรักเก่ามากเลยนะครับ หลงรักด้วย ค่อนข้างเก่านะครับภาพนี้ แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ รายการที่สอง เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ พิมพ์ขุนแผนนะครับ ตอนหลังเขียนว่าหลวงพ่อเต๋นะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ นี่ ขุนแผนหลวงพ่อเต๋นะ รายการที่สามแปะเข้าไปอีก ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนะ ไม่ได้ตัดปีกแต่พระไม่ค่อยสวยนะครับ ทรงคุดนะครับ ด้านหลังมีเขียน อะไรสักอย่างไม่รู้ครับเนี่ย ห้างมโนราอะไรสักอย่างโอสถนะครับ เป็นยังไงมายังไงนี่ผมไม่รู้นะครับ รายการที่สี่ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ ออกเนื้อน้ำมันนิดๆนะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากเลยนะครับนี่ เก่าเก่า เก่าอะไรเช่นนี้นี่ รายการที่ห้าครับ เป็นพระลือนะครับ พิมพ์พระลือหน้ามงคลนะครับ นี่นะครับ เป็นพระทางเหนือนะครับ เป็นพระทางเหนือ พระไม่ค่อยสวยแต่โพชัดเจนดีนะครับ รายการที่หก เป็นพระหล่อนะครับ เป็นต้องเรียกว่าเป็นพระอะไรนี่ น่าจะเป็นบัวเข็มหรืออะไรสักอย่างนะครับ หล่อร้อยองค์นะครับนี่ ตะไบก้นนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ รายการที่เจ็ด ก็เป็นพระหล่อนะครับ ยืนเหมือนพระสยามเทวาธิราชนะครับ ที่เป็นพระหล่อ ด้านหลังมียันเหมือนเลขห้านะครับเนี่ย ผมไม่ทราบว่าที่ไหนสร้างนะครับ เป็นพระหล่อทองเหลืองนะครับ รายการที่เจ็ด รายการที่แปด เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อลีนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะ สภาพผ่านการใช้นะครับ รายการที่เก้า เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะ พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบ เป็นพระพุทธนะครับเหมือนพระพุทธชินราชนะ มีซุ้มเหลี่ยมแก้วนะครับเป็นเนื้อดินลงรักเก่ามากเลยนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับมีอักขระนะ มีรอยกระเทาะมุมนิดนะครับแต่เป็นพระเก่านะครับพระเก่าแน่นอน รายการที่สิบเอ็ด เป็นอินนะครับเนื้อผงนะ เป็นอินนะครับเขาเรียกอินนะ แต่เป็นทางทางไหนนี่ผมไม่รู้นะครับ เขาเรียกอินเนาะอย่างนี้เขาเรียกอินนะครับนี่ รายการที่สิบสอง เป็นพระเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่เนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นหล่อทองเหลืองนะครับนี่ เป็นโลหะหล่อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ มีไข่ขึ้นนะครับด้านหลังมียันนะ ไม่ทราบที่นะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่ รายการที่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จบางระกำนะครับหรือว่าฝักไม้ขาวนะครับ อยู่ในกรอบมีไข่มีอะไรครบเลยนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเป็นพระเนื้อผง นี่นะครับอยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระพุทธหล่อทองเหลืองนะครับ คาดว่าเป็นพระทางใต้นะ หลังยันนะครับนี่ มีตะไบก้นนะครับ คุ้นๆว่าเป็นพระทางใต้แต่นึกชื่อไม่ออกนะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับหัวไม่ขีดนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อทบชนแดนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะนี่นะครับหล่อ รูปหล่อหัวไม่ขีดเขาเรียกอย่างนั้นนะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระซุ้มกอนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะพระค่อนข้างบางนะครับ มีลาลักษณ์มีอะไรครบเลยนะครับนี่ นี่นะครับ การที่สิบเจ็ด รายการที่สิบแปด เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆสายวัดสะพานสูงนะครับแต่ไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไรนะนี่ คุ้นๆว่าเป็นทางนั้นนะ รายการที่สิบเก้าแปลเข้าไปอีกนี่ เป็นพระพุทธนะครับเป็นเนื้อดินนะครับสีดำใบลานนะครับ เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับนี่ องค์ค่อนข้างโตนิดนึง แต่ว่า พิมพ์ทรงหรือว่า ความคมชัดสวยงามมากเลยนะครับนี่ ศิลปะศิลปะสวยมากครับ ไม่ทราบที่นะ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระออกเนื้อสำริดเลยนะครับ ห้อยขามาข้างหนึ่ง เขาเรียกพระพิมพ์ปางไหนนี่ผมไม่รู้นะครับ เป็นสนิมหยกนะครับสนิมเขียวนะครับ หน้าตักอยู่ประมาณนิ้วนะ เป็นเนื้อสำริดนะครับ การหล่อนี่ศิลปะดีมากนะครับทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ